สวรสเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ วันนี้เราได้น้ำปั่นเพื่อสุขภาพกันนะคะ รอชิม ผักเพื่อสุขภาพใส่ผลไม้ด้วย นะคะ ใส่มะเขือเทศ สวรส ขีด นี่ค่ะ ผักเพื่อสุขภาพใส่ผลไม้ด้วย นะคะ ใส่มะเขือเทศ สวรส ขีด เออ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  เด็กๆทำอะไรกันเนี่ย ได้อะไรกินลง เด็ดหรือยัง ลูกเน่าตกค่ะ ลูกเน่านี้ใบใหญ่ๆ เออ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  เด็กๆทำอะไรกันเนี่ย ได้อะไรกิน โอนเอ็นไปตามลม ไหนเอาไปไหน เราไปปั่นได้ของร่วงมาด้วย ปั่นกับคิวค่ะ เดี๋ยวเราไปเด็ดคิวกัน ปั่นน้ำ ได้แล้วค่ะ ไหนอะปล่อยอีกลูก ไปค่ะ เราไปปั่นได้ของร่วงมาด้วย ปั่นกับคิวค่ะ เดี๋ยวเราไปเด็ดคิว ผักเพื่อสุขภาพใส่ผลไม้ด้วย นะคะ ใส่มะเขือเทศ สวรส คีค่ะ มาหาสวรสไปปั่นกับคิว เดี๋ยวเราจะได้สักกี่ลูก เอาใบมากินบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ไปเก็บเคล กัน ผักเพื่อสุขภาพใส่ผลไม้ด้วย นะคะ ใส่มะเขือเทศ สวรส เคียว ได้แล้วค่ะ ไหนอะปล่อยอีกลูก ไปค่ะ เราไปเด็ดคิว ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในยังโอเคสวรสเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ วันนี้เราได้น้ำปั่นเพื่อสุขภาพกันนะคะ รอชิม อืม นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ วันนี้ใบใหญ่ๆ โอนเอ็นไปตามลม ไหนเอาไปไหน ค่ะ เอาไปปั่นเอาไปปั่น เนื้อเยอะนะเนี่ย มีอีกค่ะเอาสักสองลูก เออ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  เด็กๆทำอะไรกันเนี่ย ได้อะไรกินลง เด็ดหรือยัง อู้ <laughs> ลูกเน่าตกค่ะ ลูกเน่า โอนเอ็นไปตามลม ไหนเอาไปไหน ค่ะ เอาไปปั่นเอาไปปั่น เนื้อเยอะนะเนี่ย มีอีกค่ะเอาสักสองลูก เราไปเด็ดคิว ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในยังโอเคได้แล้วสองลูกนะคะ เราไปปั่นเราไปปั่น ได้มาแล้วค่ะ เหลืองแล้วเหลืองเดี๋ยวเราค่อยจัดการ นะคะ สองลูกสองลูก สองลูกก็พอ ลูกก็พออืม นี่ค่ะ เราไปปั่นได้ของร่วงมาด้วย ปั่นกับคิวค่ะ เดี๋ยวเราไปเด็ดคิว ผักเพื่อสุขภาพใส่ผลไม้ด้วยนะคะ ใส่มะเขือเทศ สวรส คิว เย้ เราเอาไปปั่น สวรสเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ วันนี้เราได้น้ำปั่นเพื่อสุขภาพกันนะคะ รอชิม เราไปเด็ดคิว ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในยังโอเค ผักเพื่อสุขภาพใส่ผลไม้ด้วยนะคะ ใส่มะเขือเทศ สวรส คิว เราไปปั่นได้ของร่วงมาด้วย ปั่นกับคิวค่ะ เดี๋ยวเราไปเด็ดคิว เอาใบมากินบ้างแล้วนะคะ งาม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  งามงามงาม ลง เด็ดหรือยัง อู้ <laughs> ลูกเน่าตกค่ะ ลูกเน่าตก อุ้ย ตกแล้ว ตกแล้วตกแล้วค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่นะคะ ไปเก็บคิว งาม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  งามงามงาม แมงรบกวน เอาไปปั่นเอาไปปั่น เออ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  เด็กๆทำอะไรกันเนี่ย ได้อะไรกินกัน ได้มาแล้วค่ะ เหลืองแล้วเหลืองเดี๋ยวเราค่อยจัดการ ค่ะ มาหาเสาวรสไปปั่นกับคิว เดี๋ยวเราจะได้สักกี่ลูก ได้มาแล้วค่ะ เหลืองแล้วเหลืองเดี๋ยวเราค่อยจัดการ เราไปเด็ดคิว ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในยังโอเค สวรสเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ วันนี้เราได้น้ำปั่นเพื่อสุขภาพกันนะคะ รอชิม เย้ เราเอาไปปั่นเลยนะคะ ไปเก็บเคล อันนี้ใบใหญ่ๆ งาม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  งามงามงาม ลง เด็ดหรือยัง อู้ <laughs> ลูกเน่าตกค่ะ